ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสถิติธุรกิจ สถิติเรื่องใกล้ตัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ สถิติเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราได้ข้อมูลเนี่ยค่ะเราจะมาคุยกันว่าทำยังไงถึงจะได้ข้อมูลออกมานะคะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยค่ะนักสถิติก็จะได้มีการแนะนำว่าเราควรที่จะเอาข้อมูลที่ได้มานั้นนะคะทำการวิเคราะห์ ซึ่งกระบวนการทางสถิติเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ใช้เหตุและผลไม่ได้มีความสลับซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากแต่อย่างใดนะคะ ในการเรียนของเรามี ห้า โมดูลนะคะ แต่ละโมดูลใช้เวลาเรียนเนี่ยสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งในการเรียนเนี่ยในแต่ละโมดูลจะมีการสอดแทรกเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี คิว อาร์ Code นะคะ ที่ในปัจจุบันเนี่ยใครๆต่างก็พูดถึง งั้นเราก็จะต้องไปเรียนรู้กันว่า คิว อาร์ Code เข้ามาช่วยอย่างไรในกระบวนการเรียนวิชาสถิตินะคะ รวมไปถึงการใช้ Google Form นะคะ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือการใช้เทคโนโลยีในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะใช้เทคโนโลยีที่เรามีใช้กันอยู่โดยทั่วๆไป นั่นก็คือการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิตินั่นเองค่ะ การนำเสนอในครั้งนี้เราจะนำเสนอวิธีการทางสถิติที่ง่ายๆไม่ซับซ้อนที่สามารถจะไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง และก็ชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้เลยนะคะ